Late Night Game
ครับ
<laughs>
กลับมาที่ Late Night Game เราคุยค้างกันอยู่กับคุณน้ำหวานซาซ่าเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวไปเป็นครูสอนดำน้ำนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เมื่อกี้ค้างกันไว้ที่จุดประกายแรกที่ทำให้อยากมาเอาจริงเอาจังกับเรื่องดำน้ำนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวย้อนไปนิดนึงนะคะก็
ครับ
ครับ
คืออยากมีกิจกรรมร่วมกับพี่กวางด้วย
อือฮึ
แล้วมีวันหนึ่งก็เลยถามเขาว่าเอ้ยทำไมแบบตอนนั้นร้องเพลงเป็นหน้ากากดำน้ำ
ครับ
อืม
ทำไมไม่เห็นดำน้ำเลยล่ะตั้งแต่คบกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าจริงๆความฝันของเขาเนี่ยคือเขาอยากเป็นครูสอนดำน้ำ
โอเค
แต่ด้วยการดำน้ำเนี่ยค่ะพี่กวางบอกว่าถ้าแฟนไม่ดำมันดำด้วยยาก
อืม
อา
เพราะว่ามันหนึ่งคือต้องใช้เวลา
อ๋
อืม
ต้องใช้เวลา
อ
ต้องใช้เวลาค่ะบางทีไปทะเลบางทีเรา
อ่
อืม
ไปทีไม่มีสัญญาณไป
า
อ่า
อา
5-6
ไม่
ซึ่ง
วัน
แล้วสำหรับ
ดำน้ำแบบเนี้ยคือสกูบ้าไม่ใช่แบบเป็นแบบ snork
เป็นสกูบ้า
ก็
เออไม่ใช่
ค่ะ
คือลงไปอยู่เลย
snorkeling ทั่วไปลง
ใช่ค่ะ
ระหว่างดำอยู่ก็โทรหาแฟนก็ไม่ได้ด้วยเพราะ
ไปอยู่ตรง
ไม่ได้
อยู่ใต้น้ำ
เออ
แล้วบางทีออกเรือไปกลางทะเล4-5
ฮะ
วันอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่มีสัญญ
ไม่มีสัญญา
คลื่นไม่มี
าณ
ณ
สัญญาณไม่แต่อยากรู้ว่า
เออ
ใช่
แบบว่าสำหรับคนที่ฝึกดำน้ำช่วงแรกๆอย่างเงี้ยมันยากไหมเพราะพี่ก็กลัวน้ำด้วยนี่ใช่ไหม
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกลับไปเขากำลังจะบอกว่า
ยาก ไอ้นี่ลูก
เริ่มต้นได้ยังไงเดี๋ยว
อาๆๆ
นี่นี่นี่
นะ
อันนี้ก็เป็นตอนที่ไปฝึกในสระค่ะตอนแรกคือยากมากเพราะ
อ่า อ๋อ
ครับ
ว่าหวานคือตอนแรกหวานสาบานเลยนะหวานคิดในใจว่าโอ
อืม
โห
เคโอเค ไปให้มันเสร็จเสร็จกับกิจกรรมนี้เพราะเรารับปากไว้
ครับพี่
อ่
แล้ว
อ่
ว่าเรา
า
า
จะไปทำให้มันเสร็จแล้วเราก็จะบอกเขาเลยว่าเราไม่เอา
ฮะ อ๋อ
คือมั่นใจแล้วตั้งแต่แรกอะค่ะว่าเราไม่เอาแต่
ยังไงก็ไม่ชอบอ่า
อืม
ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่ใช่คนที่ปฏิเสธ
ครับ
เราก็จะลองให้รู้ก่อนว่าโอเคเราทำแล้วนะ
อืมอืม อืม
นู่นนี่นี่นั่น
ครับ
พอเสร็จเราก็เริ่มจากไปเรียนในสระก่อนค่ะ
ครับ
คนหนึ่งเขาเรียนในสระ2 วัน
ครับ
ครับ
นี่5 วันค่ะเพื่อเพิ่มพื้นฐานให้กับตัวเอง
โอ้ เพื่อเอาให้ชัวร์ว่าไปลงทะเลจริงแล้วจะไม่
อ๋อ
ไม่เกิดอันตราย
ไม่แพนิค
คือก่อนหน้านั้นคุณน้ำหวานกับทะเลมันขนาดไหนยังไงคะเคยแบบ
อ่าฮะ
snorkeling ไหมหรือว่าดำน้ำอะไรก่อนได้ไหม
อืม
ทะเลสำหรับหวานคือไปเที่ยวสวยๆถ่ายรูปคือจบ
อืม
อ่
อ่า
ไม่มีการเหยียบลงไปในทะเลเพราะเป็นคน
า
ฮะ
ไม่ชอบเปียกอัน
อ่า
อ่าอ่า
นี้เป็นนิสัยส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวเราก็ไปทำให้มันเสร็จๆละกันขึ้นชื่อว่าทำแล้ว
โอเค ครับ อืม ครับ
ครับพี่
ก็ไปเรียนในสระ
อือฮึ
ค่ะครั้งแรกเลยที่น้ำพ้นหัวลงไปอะค่ะ
ครับ
คือพุ่งเลยอะ
ไม่ยอมอยู่ข้างในเอ้ยไม่ยอมอยู่ข้างล่าง
หวานแบบ อุ้ยอยู่ไม่ได้แล้วว่ามันต้องตายแน่ๆเลยคือ
อืม โอเค
เออ
มันหายใจ
โอเค
มันจะหายใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าคุณครูอะค่ะ
อ่า ครับ
ก็จับไว้แล้วก็บอกว่านี่มันหายใจได้
ครับ
ครับ
อยู่นิ่งๆก่อน
อ๋
อืม
มันหายใจแล้วนี่คุณแม่ดำด้วยค่ะ
อ โอ
คุณแม่ไปด้วย
้
คุณแม่ดำด้วยคุณแม่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีพื้นฐานคล้ายๆกันคือไม่ชอบน้ำ
อืมอืม อืมโอเค
ครับ
อืม
ฮะ
แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็มาดำด้วยกันก็เป็นกิจกรรมครอบครัวด้วย
ครับ อ่า
อืม
อ่ะพอเสร็จเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อมันหายใจได้ละโอเคเราอยู่ได้แล้วแหละน่าจะพอไหวแต่นี่คือน้ำอยู่นี่นะแล้วตัวเราอยู่นี่นะคะ
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ ฮะ
ครูก็เริ่มให้เราว่ายไป
ฮะ
ทีเนี้ยสระมันจะเป็น อย่างนี้ใช่ไหมคะมันจะมีจุดที่ลึก
อามันจะมีช่วงที่ลึกลงไป
พอหวานเห็นว่ามันเริ่มลึกลงไป3 เมตรอะค่ะ
ครับ
คือหวานพุ่งขึ้นมาเลยหวานรู้สึกแบบไม่ได้ละ
อืม
มันไม่ใช่แล้วว่า
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
อืมอืม
ครับ
มันน่ากลัวมากสำหรับ
เออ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 
อืมๆ
หวานนะคะ
ครับพี่
ครับ
แล้วหวานก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วแหละแล้วเรา
ครับ
อืม
จะทำไงต่อไป
ครับ
พอเสร็จคุณครูก็เลยบอกว่าเมื่อกี้กับตรงเนี้ยมันต่างกันยังไง
อืม
น้ำมันก็ อยู่แค่เนี้ย
มันก็มิดเหมือนกันอ่า
อามันก็มิดหัวเหมือนกัน
เราแค่ขึ้นนิดเดียวเราก็ถึงแล้ว
อะฮะ
เราก็เลยลองไปต่อสรุปว่าก็ไปได้
อา
แล้วครั้งแรกเลยค่ะเวลาดำน้ำมันจะมีสองท่าในการลงมันจะมีเขาเรียกว่าเป็น
ครับ
Giant Strike กับ Back Roll ก็คือกระโดดฟึบลงไปใน
อะฮะ
อืม
น้ำหรือว่าจะหงายหลังจากดิงกี้ลงไป
ครับ อ๋อโอเคๆ
เวลาที่เรากำลังจะลงไปดำน้ำใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ปรากฏว่าวันแรกเลยที่หวานไปที่สระหวานยืนอยู่ตรงขอบสระ
ครับ
ขาหวานสั่นเงี้ยแล้วหวานกรี๊ดแบบเหมือนคนผีเข้าอ่ะ
อ่า
โอเค
ไม่เอาไม่เอาหวานกลัวแล้วกลัวแล้วแบบหวานไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
สุดท้ายเราก็ข้ามความกลัวกระโดดลงไปได้
อืม
อืม
พร้อมกับนึกในใจมันก็ไม่มีอะไรนี่นา
อาพอลงไปจริงก็ไม่มีอะไร
เออ
มันไม่มีค่ะป่าทั้งหมดอะคืออยู่ในนี้
ครับ อา
หวานกลัวไว้ก่อนแต่พอได้ลองทำแล้ว
โอเค
มันทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่าคนที่เป็นครูสอนว่ายน้ำเนี่ยไม่ใช่การสอนเรื่องทักษะการว่ายน้ำการดำน้ำแต่มันเป็นเรื่องจิตวิทยาด้วยใช่ไหม
อืม อืม
มีส่วนมากๆเลยค่ะหวานถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาใครที่จะมาอยากเรียนดำน้ำ
ใช่ไหมอืม ครับ
แล้วบอกว่ากลัว
ครับ
อืม
หวานเนี่ยจะบอกเลยว่าเราคือเพื่อนกัน
อา
อืม
อา
หวานเข้าใจมากๆเลยในความกลัวเพราะว่าหวานคิดว่าถ้าคุณกลัวแค่ไหน
ครับ
หวานก็ไม่ต่างกัน
อ่า
ใช่ค่ะแล้วหลังจากเรียนในศาสตร์เสร็จปุ๊บมันก็ถึงคราวที่เราต้องไปทะเลถูกไหมคะ
ครับพี่
เออ
ซึ่งเป็นไงบ้างครับลงทะเลจริงครั้งแรก
ป่าคะก่อนไปลงทะเลคือคิดทุกวันเลยอ่ะเพราะครูบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะลงตอนไปสอบจะแตะ 18 เมตร
ครับ อา อะฮะ
หวานแบบดูผ่านตึกสูงแถวบ้านมันเป็นตึกใช่ไหม
ค่ะ
อืม
กี่ชั้นกี่ชั้น18 เมตรคืออันไหนแล้วหวานก็คำนวณ
สิบ 18 เมตรนี่ลึกมากเลยนะ
ลึกมาก
ก็เลิกค่ะป่าสำหรับหวานวันนั้นคือหวานแบบ คิดในใจว่าอ้าว18 เมตรกี่ชั้นกี่ชั้นนั่งคำนวณทุกวัน
เออ
อืม
พยายามหาจุดให้ตัวเราเนี่ยมันไม่กลัว
อะฮะ
ครับ
สมมติตึก6 ชั้นสมมุติเล่นๆ
ครับ
ก็จะพยายามมองโอเคประมาณนี้แหละไม่
อืม
อ่า
ครับ
เป็นไรหรอก
ค่ะ
ก็ทำใจไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งทำใจทุกวัน
ครับ
ครับ
จนวันก่อนไปสอบพี่กวางขาพลิกอีกไปเล่นคอนเสิร์ต
อ้าว ครับ
กำลังใจของหวานแบบ
หมดอีก
หมดเลยเพราะหวานรู้สึกว่าโหแล้วพี่ขาเจ็บงี้หวานทั้งต้องเข็นรถต้องแบบหลาย
อ่า
อืม
อย่างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ก็ฝ่อๆไปเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่สุดท้ายก็คือวันที่ไปลงทะเลครั้งแรก
ค่ะ
คุณกวางไปด้วยไหมคะ
ไปด้วยค่ะขาเจ็บแต่ว่าดำน้ำมันไม่ใช่เรื่องของการว่ายน้ำ
อ๋อ
ครับ
อืม
อา
เขาก็เลยสามารถที่จะลงด้วยกันได้แต่มันจะยากตอน
อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นลงนิดนึง
แต่ไอ้เรื่องความกลัวอะไรเข้าใจได้แต่สมมุติว่าถ้าลงไปอย่างเงี้ยทะเลมันก็มีพวกปลาฉลามหรือแบบสัตว์ที่มันแบบ
น่ะ
น่ากลัวไม่กลัว
นี่ได้ยินว่าเจอตั้งแต่ครั้งแรก
เจอไหม
เออ
ที่ลงเจอฉลามเลย
ใช่ค่ะป๋า
เฮ้ย
คือลงไปเนี่ยไม่รู้แหละกี่เมตรตอนนั้นไม่รู้รู้แต่
ครับ
เออ
เขามายังไงเราก็ไปกับเขาแล้วมือขาก็แบบ
อืม
พรวดพลาดพรวดพลาดไปอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเขาก็ส่งสัญญาณคอแทงกันนะคะป้องป้องป้องฉลามฉลาม
<chuckles> ครับ เหรอฮะ อ๋อเขาจะมีรหัสบอกกัน
อา
เขาจะเรียกกันแล้วหวานก็เสียงเขาพูดอะไรกันเราอยากรู้ว่า
ฮะ
เออ
เขาทำมืออย่างนี้อันนี้คืออะไรดูเขาตื่นเต้น
ทรงอย่างแบดเลยฮะอันนี้
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนี้ฮะอย่างนี้
อ๋อ
ฉลาม
อ๋ออย่างนี้โอเค
ฉลาม
ฉลามวายก็เลยเหมือนแบบเขาทำอะไรกันอะแล้วเราต้องตื่นเต้นกับเขาไหมแต่
อืมอืม
ครับ
ตอนนี้เราทรงตัวจะไม่อยู่แล้ว
ครับ
อืม
อืม
แล้วทุกคนเขาก็ไปกันเบิบแล้วครูก็เรียกเราบอกให้เรามานี่
ครับ
ให้ว่ายมาหาครูส่งสัญญาณมือ
ครับ ครับ
ซึ่งความรู้ว่าน้อยนิด
ฮะ
มันคงแปลว่าว่ายแหละ
อ่า
เราก็เลยตามเขาไปกระท่อนกระแท่น
แล้วก็ต้อง เราก็ยังไม่รู้ว่าทำไมต้องไหว้
อา
ผมไม่รู้ค่ะป่าแซงทุกคนเบียดทุกคนแบบ
ครับ
ครับ
ไปแบบ
<laughs>
อิเล็กเคค่ะมากพอไปถึงคนพบว่ามันมีฉลามนอนขี้เกียจอยู่ตัวหนึ่ง
ฮะ
อืม
เออ
แล้วคำว่าฉลามอ่ะมันก็ผุดขึ้นมาในหัวเราหนังที่
เออ
อา
เราดูทุกเรื่อง
อืม
<laughs>
ทุกเรื่องล้วนแต่มีเลือด
ค่ะ
เออ
เออ
โอ้ย
ไม่เคยมีฉลามเรื่องไหนไม่มีเลือดเลย
ก็จริงครับ
แล้วหวานเห็นมันนอนอยู่ไงแล้วหวานแบบใช่หรอแล้วเสร็จครูก็เรียกหวานอะไปถ่ายรูปกับฉลาม
ครับ
ครับ
หวานก็
มันจะใช่เหรอครับ
<chuckles> แล้วในขณะที่ทุกคนที่ไปด้วยกันเขาดู
โอ้เขาตื่นเต้นมาก
ใช่ไหมเขาใฝ่ฝัน
enjoy กับการเจอฉลาม
เขาแบบ
ที่จะได้ถ่ายรูปกับฉลาม
เขาดูฟินกันมากแล้วเขาต่อคิวไปถ่ายแล้วพอถึงหวานอะซึ่งทรงตัวจะไม่อยู่
ครับ อืม
เออเออ
เดี๋ยวลอยเดี๋ยวจมอยู่อย่างนั้นอะ <laughs> จนครูต้องให้คนมาหิ้วอะ
ครับ
แล้วเจอฉลามนอนอยู่แล้วหวานแบบ หวานว่าไอ้ที่ลงมาทั้งหมดอะน่าจะตายตรงนี้แหละคือหวานคิดในใจจริงๆ
<laughs> ครับ
ครับผม
เออ
เกิดมันตื่นนะใช่ป่ะ
อืม
ใช่
อืม
สรุปว่าเขาก็เรียกหวานไปถ่ายรูปแล้วหวานก็อยู่ไกลมากสมมติฉลามอยู่นู่นนะหวานอยู่นี่แล้วกล้องมันไม่ได้อะค่ะ
ต้องใช้เลนส์วายฮะ
อันนั้นคือต้องแบบ
<laughs>
ซึ่งแบบว่าไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เขาบอกให้หวานขยับมาหวานก็
อืม
จะไปทางไหนก็เลยคุกเข่าไป
เออ
ฮะ
อืม
ค่อยๆคลานไป แล้วก็
<laughs>
โอ๊ย
ไปนั่งแล้วมันก็ทรงตัวไม่อยู่อะค่ะรูปนั้น
ฮะ ฮะ
เออ
ที่ได้ออกมาเมื่อกี้ขึ้นด้วยคือมีคนมาหิ้วปีกสองข้าง
เอาละฮะ
โอ้โฮ
ขอ
ใช
เป็นการถ่ายภาพกั่บ
ดูรูปหน่อย
เออ
ฉลามที่ไม่ได้มีความสวยงามแต่ประการใด
อ๋อไม่มีค่ะป๋า
ไม่พี่หวานแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้มันไม่อันตรายหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือครูก็จะบอก
ฮะ
อืม
ค่ะคุณครูเขาจะบอกค่ะ
อ
อ๋อ
ก็คือพอขึ้นมาแล้วครูก็จะอธิบายว่าตัวนี้คืออะไร
า
อ่า
มันไม่น่ากลัวนะมันเป็นฉลามขี้เกียจอะไรประมาณนี้
ชื่อฉลามขี้เกียจ
โอ้โห
ค่ะ
ถ้าเป็นคุณแจ็คอะ
คือมันนอนอยู่ที่ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วตั้งแต่กรุ๊ปที่แล้วแล้วมันยังไม่ไป
เออ
มันนอนอยู่ตรงนั้นประจ
ไหนเลย
<chuckles>
คืออารมณ์เห
ำ
เออ
มือนครูฝึกเอามือใส่ไปในเข้อะแล้วก็แบบปลอดภั
<laughs>
เ
ยอ่ะ
ไม่มีอะไรสบาย
ไม่มีอะไรแล้ว
ออ
สบาย
ปัก
ไม่ใช่ครูเรียกมา มือ มือกี่วันก็ไม่เอานะ
เนี่ยจากจุดที่เจอฉลามแล้วยังจะไปถ่าย
เอาไปแหย่ไป
เออ
รูปได้อย่างทุลักทุเลกลายมาเป็นคนที่กำลังจะมีโอกาสเป็นครูสอนดำน้ำได้อย่างไร
ค่ะ
โอ้โหสุด
เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกับคุณน้ำหวานต่อตอนนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยากเห็นรูป
Late Night Game
อยู่กับ Late Night Game นะฮะเรากำลังคุยกับคุณน้ำหวานซาซ่าเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมการไปเป็นครูสอนดำน้ำของเธอนะครับมีคอมเมนต์เข้ามามากมายฮะว่าอยากเรียนดำน้ำอยาก
ค่ะ
อืม
เรียนกับคุณหวานอยากเรียนกับคุณกวางจะทำอย่างไรเดี๋ยวจะได้ทราบแน่นอน
ค่
ครับ
นะฮะแต่ก่อนอื่นเลยอยากทราบก่อนว่าตอนนี้ขยับเข้าใกล้การเป็นครูสอนดำน้ำแค่ไหนแล้วครับ
ะ ตอนนี้ถ้าเลเวลจริงๆก็คือเป็น Assistant Instructor ค่ะคือเป็นผู้ช่วยแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้ามีนาเนี่ยค่ะก็จะเข้า
ฮะ
โอเค
train เป็นครูแล้วค่ะ
ครับ
โอ้จาก process วันแรกที่ไปโรงเรียนแล้วจนถึงวันเนี้ยค่ะนานแค่ไหนอะใช้ระยะเวลา
อ๋อ อืม
1 ปีค่ะ
โอ
อ
1 ปีค่ะ
ื ม
้
อืม
หวานโชคดีหวานใช้โอกาสแบบในการ
แต่ว่าเอาจริงเอาจังมาก
ดำทุกครั้งทุกวันที่ว่างค่ะ
อืม ฮะ
โอ้โห
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมี5ประสบการณ์การดำน้ำที่ประทับใจที่สุดไหมฮะ
ก็คือไปต่างจังหวัด ค่ะมีค่ะป่าจริงๆมีเยอะมากอย่างแรกเลยคือประทับใจที่พาคุณแม่
อ
ไปลืงดำน้ำด้วยกันได้
ม โอ้โห
ครับ
นะคะก็ถือว่าเราได้ไปเที่ยวด้วยกันได้
ครอบครัวนี้น่ารักมากทำอะไรที่ทำกันเป็น
เนาะ
เป็นครอบครัว
ครอบครัวตลอด
อืม
แข่ง
ค่ะ
ดีครับ
โป๊กเกอร์นี่ไปแข่งกันทั้งครอบครัว
ครอบครัวใช่
อ่
ฮะ
ตอนนี้ก็เหลือคุณพ่อค่ะไม่ยอม
า
อ่าฮะ
คุณพ่อบอกจะมาลองมาเรียนกับหวาน
อ๋อ
ครับ
ค่ะอย่างคุณแม่เนี่ยก็ถือว่าเขาเป็นคนที่ก็ก้าวข้ามผ่าน
โอเค โอเค
ความกลัวพอสมควรจนทุกวันนี้ก็เป็น
อืม
เลเวลมีเลเวลแล้วเหมือนกันใช่ค่ะเป็น Master Diver ค่ะ
นะฮะ อ๋อเหรอฮะโอ้โห
ยอดเลย
คือเลเวลของการดำน้ำสกูบ้านี่มันมี
โอเค
อืม
เลเวลยังไงบ้างอะ
อืม
มันก็เริ่มมาตั้งแต่โอ้โหมันต้องเริ่มมาตั้งแต่แบบ Try Scuba
อืมอื
Open Water Advanced Master Diver แต่ว่าระหว่างทางมันก็จะมีเก็บ
มอืมอืม
อะไรจุกจุกจิกจิกของมันไป
คล้ายๆยูโดสายสีอะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่จริงๆมันมีละเอียดกว่านั้นอีก
ไล่ไป
อ๋อ
มากอะไรเงี้ยค่ะก็
ฮะ
โอเค
ต้องลองมาปรึกษากันดู
โอเค อ่ะกลับไปห้าความประทับใจฮะเมื่อกี้นี้
<laughs> ค่ะ อย่างที่สองนะคะคือวันที่เพื่อนหาย
ครับ
ครับ
ค่ะ
หืม
จริงนะ
ดำน้ำแล้วเพื่อนหาย
เพื่อนหายค่ะป๋า
ครับ
หวานเพิ่งเคยก็คือเพิ่งกลับมาจากนี่แหละ
เนี่ย ครับ
กำลังเห่อวิชาเลยเพิ่งกลับมาจากไปสอบ
อ๋อ ครับ
อ่าฮะ
ก็เลยเหมือนเอ้ยเอาไงดีบอกพี่กวางเฮ้ยเราเหมาเรือไปเที่ยวกันดีกว่า
อืม ครับ
ก็แบบสปีดโบ๊ทไปกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไปใกล้ๆไปตรงพัทยาไปแสมสาร
ครับ อืม อ๋อ อ๋อ
ปรากฏว่าลงไปวันนั้นน้ำขุ่นแล้วครูที่ไปดูแลบอกว่าโอเค ถ้าลงไปแล้วลงไม่ได้เพราะใหม่หมดนี่มีพี่กวางคนเดียวที่
อืมอืม
มีประสบการณ์
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะเขาบอกว่าถ้าเขาสั่งขึ้นขึ้นเลยนะเราก็
พี่
อืม
โอเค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 พอลงไปถึงครูเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ขึ้น
อ๋อ
เราก็ขึ้นขึ้นมาถึงนับอ้าวเพื่อนหาย
ครับ นับแล้วไม่ครบ
พี่เน่งอะป๋า
เอ้า
อ๋อโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย
เออ
<laughs> ใช่เพื่อนหวานป๋าเคยเจอหายค่ะ
ฮะ ครับ
เออ
หายไป5-6 นาที
เฮ้ย
นานมาก
ครับ
นานมากแล้วก็เวลาเห็นอะไรโผล่มาระยะไกลแล้วเราก็ทรงตัวไม่อยู่อ่ะ
อืม
อืม
ครับ
ก็หูทุลักทุเลหากันปรากฏว่าพอผ่านไป5-6
อืม
นาทีแกก็มาแกบอกว่า แก ถูกสอนมาว่าหลงตรงไหนฮะให้รอตรงนั้น
อ่า
อ๋อเดี๋ยวจะมีคนมาหาเอง
หวานก็บอกว่าแต่ดำน้ำมันคือถ้าหลงตรงไหนก็หมุนตัว360องศาสองรอบแล้วขึ้น
อ๋อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
โอเคโอเค
แกเป็นลูกเสือ
อืม
โอเคเป็นลูกเสือ
ไป
เออ
อ่ะสาม
ค่ะสามก็คือการที่โรงเรียน Rocker Diver
ครับ
ค่ะที่พี่กวางกับหวาน
Rocker Driver โอ้โห
Rocker Diver ค่ะพี่กวาง
อืม
ดำน้ำขาร็อก
ถูกต้อง
ชื่อ
นะ
ค่ะ
ดี
ฮะ
มีนักเรียนกลุ่มแรกมาเรียน
ครับ
อ่า
แล้วพอเขาสำเร็จการศึกษาไปอะค่ะ
ครับ
เราดีใจมากคือวันนั้นเขาไปสอบที่ระยอง แล้วเราก็เอ๊ะเฮฮากันนั่นกันพอเสร็จปุ๊บเขาจบละเซ็นรับบัตร
อืม
ครับ
ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอขากลับ bye bye กันหวานกับพี่กวางกับทุกคนคือนั่งเงียบแบบ แล้วก็พูดใจหายเนาะเขาแบบเราดูแลเขามา
อืม
อ๋
นานอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อ
เราก็ไม่เคยมี
เออ
moment แบบนี้เพราะส่วน
มีความผูกพัน
มีความผูกพันค่ะเพราะว่า
นะฮะ ดีใจแทนนักเรียนอะไรอย่าง
ค่ะ
ดีใจมากคือเราก็ไม่
นี้ใช่ไหมฮะ
เออนี่เดี๋ยวคุณแจ็ค
เคย
อืม
ก็ส่งคนไปดูแลเนี่ยค่ะ
ไม่ผมดำแถวรัชดาดีกว่าฮะ
ครับ
เอ้
ฮะ
เดี๋ยว
น้ำมันน้ำไม่ลึกดิ
ย
อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่ละฮะ
เหรอดำได้เหรอคะตรงนั้น
อ๋อไม่ใช่ครับ
อันนั้นไม่น่าจะใช่ฮะ
จริงๆนี่ไม่ใช่รายการสดใช่ไหมเป็นรายการเสมือนสด เดี๋ยวแวะต่อ
เป็น
อันนี้เอาใจในไลฟ์ครับ
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับผม
เออ
ค่ะ
นี่เขาถามมาค่ะคอมเมนต์ว่าต้องเก็บชั่วโมงถึงจะเป็นครูได้ใช่ไหมคะ
ฮะ
เออ
ก็จริงๆแล้วมันก็คือต้องเก็บจำนวนไดฟ์อะ
อ่
ฮะ
ค่ะค่ะอย่างหวานก็ 100 กว่าแล้วก็
าโอเค อืมก็ถือว่ามีประสบการณ์มากพอ
ถึงค่ะถึงเลเว
เออ
อืม
ลที่จะเป็นได้
โอเค
อ๋อและอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ประทับใจคือทะเลาะกับพี่กวางใต้น้ำค่ะ
ฮะ
โอ้โห
อยู่ใต้น้ำนี่ทะเลาะกันได้ยังไงฮะคือเพราะมันพูดไม่ได้ฮะ
ค่ะ
มันพูดไม่ได้
ทะเลาะกันเป็นภาษา
โอ้โห มันได้ทุก
ยังไงฮะ
แบบอะค่ะ
อะไรฮะอย่างนี้เหรอฮะ
อยากกล้องจับป๋าเต็ดมากเลยอ่ะ
มันได้ แบบ รัชดาลัยเราเล่นใหญ่ได้เลยใต้น้ำเพราะมันอิสระนี่ใช่ไหมใต้
เนี่ยฮะ
เออเออเออ
น้ำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ครับ
ก็ทะเลาะกันคือวันนั้นนะหวานเข้าใจว่าเขาไม่สนใจหวานยังอุตส่าห์ไม่คิดถึงเรื่องอื่นเนาะ
อืม
อืม
แล้วดำก็ไม่ได้เก่งก็ทริปเดียวกับที่เพื่อนหายอะแหละ
ครับ อ๋อเหรอครับ
อืมที่แสมสารอ่ะ
คือเหตุการณ์มาเยอะมากแล้วเราเพิ่งดำครั้งที่7เองอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเราก็รู้สึกเขาไม่สนใจเราเราก็เลยเหมือนแบบพอเขาลงมาเราก็สะบัดให้รู้เลยว่า เราก็ตีฟินหนีไป
โอ้โห
แล้วเราก็แบบ เราก็ไม่ได้กะจะไปไหนเรากะว่าไปวนรอบกองเนี่ยนิดเดียว
มั่นใจมาก ครับ นี่ไง
นิดเดียว
กะให้เขาตามมาง้อ
อ่า
แต่คือวันนั้นน้ำมันขุ่นไงคะ
เออ
นั่นไง
แล้วมันมองไม่เห็นแล้วเขาก็ตามอยู่นานกว่าจะเจอแต่
ฮะ อืม
อืม
หวานก็รู้สึกว่าหวานก็อยู่ที่เดิมอาการเดียวกับพี่เน่ง
ฮะ ครับ ฮะ
อยู่ที่เดิม
เออ
อืม
พอเขาเจอหวานคือเขาสั่งขึ้นพอขึ้นมาถึงเขาดุหวานแบบ
<laughs> ครับ
ทะเลาะกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะก็ต้อง
อย่าทำอย่างนี้มัน
เขา เป็นห่วง
ถูกต้อง
อันตรายใช่ไหมเรา
เออ
ค่ะ
เองยังไม่เก่ง
หูยใหม่ๆ
ยังไม่แข็งเลย
ก็สู้มากับฉลามอยู่ตอนนั้น
เออ
<laughs> ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจค่ะแต่ว่าหลังๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเรื่องการท่องเที่ยว
อืมโอเค ครับครับ
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยการดำน้ำอ่ะสวยในทุกไดฟ์นะ
อืม
ครับ
คะในทุกที่ที่ไปแต่ละที่ก็จะมีฤดูกาลที่มันแตกต่างกัน
อืมอืม อืม ครับ
เดือนนี้ควรไปเที่ยวที่นี่เดือนนี้ควรไปเที่ยวที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
อ่าค่ะคุณแจ็คมีคอมเมนต์เขา
ถือว่าดีนะแต่ถ้า
ครับ
ถามคุณเคยทะเลาะกับใครใต้น้ำไหมคะ
ครับผม
มีไหมคะ
อืมอันนี้ทีมงานถามหรือว่า
มีไหม คอมเม
<laughs> ทีม
นต์คนเขาด
เอาคอมเมนต์เหรอ
งาน
ู
ก็มีทะเลาะบ้างอะครับถ้า
เรา
ฮะ
แบบสมมุติว่า
อืม
น้ำขุ่นไป
ฮะ
หรือแบบน้ำร้อนไปเนี่ยอันนี้คือจะมันพองได้ไงขา
อ๋อ
อ๋
เขิน
<laughs>
เราจะชอบน้ำเย็น
อ
มันไม่ใช่ดำน้ำอันนั้นออกไปทางอาบน้ำมากกว่านะครับ
<laughs> มันดำได้ครับมันมีบ่อหลายบ่อฮะอยู่
อืม
หลายคนตอนนี้อยากเรียนกับอะไรนะฮะ Rocker Driver
Driver
Rocker Diver
โอ้
Diver
ค่ะใช่
ชื่อนี้ดี
นะฮะ
ค่ะ
ต้องทำยังไงฮะถ้าอยากจะไปขอคำแนะนำเรื่องการดำน้ำเป็นการส่วนตัวกับครูกวางครูน้ำหวาน
อืม
อุ้ยว่าที่ก่อนค่ะปากเฟิร์สว่าที่ครูค่ะ
ครับ ว่าที่ครูน้ำหวาน
ว่าที่
ต้องไปสมัครเรียนที่ไหนยังไงฮะ
ค่ะ ก็เข้ามาในเพจใน Facebook นะคะ Rocker Diver นะคะ
อือฮึ
หรือว่า add ไลน์ก็ได้ @rockerdiver นะคะแล้วก็ใน
อืม
IG ใน Instagram ตางๆก็มีด้วยนะคะไงก็ฝากด้วยนะคะเข้ามาตามใน
โอ่เค
IG หวานกับพี่กวางก็ได้ค่ะยังไงก็ลงเรื่อยๆ
อืม
Rocker Diver ฝากด้วยนะคะคุณครูใจดีทุกคนค่ะ
ใจดีทุกคนให้
เออ
อยากรู้หนึ่งอย่างนะป่านะเพราะว่าจริงๆเนี่ยแฟนก็เป็นคนอยากเพิ่งเริ่มเรียนดำน้ำ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
ถ้าให้คำแนะนำสำหรับมือใหม่พี่หวานจะแนะนำยังไงครับ
อืม อ่า
คือหวานแนะนำว่าให้ enjoy กับมัน
Enjoy ครับ
อย่าไปรู้สึกกลัวโอเคการดำน้ำ
อืม
ครับ
เมื่อฟังดูครั้งแรกมันน่ากลัวแหละค่ะปั๊บ30 18เมตรก่อน
อืม
อืม
คำว่า18เมตรเนี่ยมันคือน่ากลัวสำหรับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หวานรู้สึกว่าอยากให้ลองมา
ฮะ
การดำน้ำสำหรับหวานนะแนะนำได้เลยคือมันทำให้เราเป็น best version
ครับ
กับตัวเองเพราะการดำน้ำเนี่ยมันจะต้องมีการแบบมีสติ
เหรอฮะ
มันจะมีหลักก็คือ
โอเค
stop breathe think act
stop หยุด
breathe
แล้วก็หายใจแล้วก็คิด
ใช่ค่ะ คิด
อืม
แล้วค่อยลงมือทำ
แล้วก็ค่อยลงมือทำอ๋อ
ใช่ค่ะมันทำให้เรากลายเป็นคนที่มีสติมากยิ่งขึ้น
ครับ
หวานเป็นคนใจร้อน
อืม
นะคะถึงจะไม่ค่อยมีใครรู้ว่าหวานใจร้อนแต่หวานเป็นคนใจร้อนแล้วก็หวานรู้สึกว่าเมื่อเกิดปัญหาเดี๋ยวนี้หวานจะไม่เอามารวมหวานจะคิดเป็นระบบมากขึ้น
เออ อืมอืม
อืม
อืมอืม
เออ
จะไม่ตีโพยตีพายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมเองเนี่ยผมก็ไม่กล้าเรียนดำน้ำขณะผมไป snorkel เนี่ย
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งฮะก็ไปแบบ snorkel ง่ายๆอ่ะตามตอนนั้นรู้สึกจะ
ครับ
อืม
เป็นเกาะเต่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลงไป แล้วก็ไปเจอแบบหูปะการังสวยงามแล้วผมก็เห็นมีเหมือนแบบปลาไหลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ
อืม
ว่ายพันอยู่
ว่าย
อา
รอบๆแล้วก็ดูอู้สวยมากแต่เราก็ไม่กล้าไปโดนมันใช่ไหมฮะก็ต้องสวยมากแล้วเราก็ขึ้นมาแล้วบนเรือเขาจะมีคู่มือเหมือนเป็นแคตตา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ล็อกเลยว่าอ่ะ
เรา
อืม
ปลาถ้า
เจออะไร
อา
หน้าตาอย่างนี้คือ
ใช่
ค่ะ
ตัวอะไรแล้วก็เปิดมา มันคืองูพิษที่อันตรายที่สุด
โอ้โ
โอ้โห
<laughs> ดี
ฮ
ไอ้เราก็คิดว่าแบบ
นะ
เออ
เอ้ยมันสีสวยมากออกความจริงแล้วมันคืองูทะเล
ดีนะ ค่ะ
เออ
และไอ้อย่างเงี้ยที่ผมจะกลัวมากก็คือว่าเวลาเราเจอตัวอะไรร้ายๆบนพื้นนี่เรายังรู้สึกว่าเรายังวิ่งหนีได้ไง
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่พอมันไปอยู่ใต้น้ำนี่มัน
ใช่ๆ คนละแบบเลย
จะ ใช่แล้วไหนความ panic อะไรของเราอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมีคำแนะนำหรือคำเตือนอะไรไหมฮะ
ค่ะ คือจริงๆมาก็คือกลับมาที่ stop breathing act อะค่ะคือเราต้องหยุดก่อน เรา
ฮะ
อย่าเพิ่ง panic เพราะถ้า panic เนี่ยมันจะทำให้เรื่องมันเสียทั้งกระบวนเลย
ฮะ
อืม
โอ้โห
อืม
เราหยุดก่อนหยุดก่อน
ครับ
หายใจก่อนหายใจคิดก่อนถ้าจะว่ายหนีค่อยว่าย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวปาเต้หายใจแรงมากเลยอ่ะ
ไม่ คือหยุดอะหยุดแน่แหละแต่
อ่ะหยุด
ครับ
มันรอดไหมอะ
รอดค่ะคือใต้น้ำเนี่ยจริงๆมันไม่มีอะไร
<laughs>
อ๋อ
ที่จะมา attack เรานะคะ
ครับพี่
มีแต่เราเนี่ยแหละที่จะไปรบกวนเขา
อ๋อเหรอฮะ อ๋อคือจริงๆต่างคนต่างอยู่
อืม
ค่ะมันก็มีแค่ปลาวัวที่มันค่อนข้างน่ากลัวแต่ว่านอกนั้นน่ะเขาไม่ได้ทำอะไรเรา เราต่างคนต่างอยู่เขาก็รู้สึกเหมือนเราเป็นสิ่งมีชีวิตชนิด
เอา
อ่า
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โหยุ้ยจำได้เลยยุ้ยเพิ่งไปเกาะกระดานมาแต่ไป
ครับ
ค่ะ
snorkeling นะคะเมื่อพฤศจิกาที่ผ่านมาคือที่ตรังตอนเนี้ยคือทะเลแบบน้ำใสมากโอเค
ค่ะ ใส่มาก
อืม
ใช่แล้วพอไปปุ๊บแบบเห็นปลาการ์ตูนว่ายอยู่รอบๆตัวเราอ่ะ
อืม
นี
ค่ะ
มีความรู้สึกแบบนีโม่น่ารักจัง
โม่
แต่บ้านมันอย่าไปโดนนะ
เลยอะไรเงี้ย อ่าใช่
ถ้าโดนบ้านมันคือเป็นพิษเลยนะคะ
อ
อ๋อเหรอฮะ
ว้าย
ใช่ค่ะบ้านมันที่แบบเป็นแบบตึ๊ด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 บ้านนีโม่น่ารักน่า
๋อ
อ่าอ่า
รัก
อ๋ออ๋อใช่ใช่
อ่าอ่า
มัน
อ่ะ
จตุจักรไงเธอจตุจักรนีโม
โดน อนิโมนโดนแล้วแบบ
อันนั้นน่าจะคนละอย่าง
เหรอ
แย่เลย
อ๋อ
กัน
เออเออเออ
ใช่ค่ะ
คุณเออ
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไปดำน้ำมา
เออ
อีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมเห็นแบบลูกน้องผมนะฮะเขาก็ไปเรียนดำน้ำแล้วผมรู้สึกว่าเขาจะชอบแบบโพสต์รูปลงใน
ครับ
IG ใน Facebook อะแล้วเป็นรูปสวยๆทั้งเลยอะบางทีอยู่ในท่าโพสต์
อ๋
ใช่
แบบ
อ
ใช่
มหัศจรรย์มากคำถามคือเวลาไปเรียนดำน้ำเนี่ยเขาสอนโพสต์ด้วยหรือเปล่าฮะ
เขาก็จะมีบอกนะคะแต่ว่าครู
เออ
เหรอฮะ
โรงเรียนเนี้ยอาจ จะโพสต์ไม่เก่งแต่ว่าสามารถดึง inner นักเรียนออกมา
อ๋อ อ๋
เออ
ได้ ใช่ค่ะการโพสต์ของครูโรงเรียนนี้ก็จะเป็นแบบร็อกนิดหนึ่งเพราะว่าเจ้าของโรงเรียนเป็นคน่ร็อก
อ อา ภาพจะออกมาอีกสไตล์หนึ่ง
อ่า
เป็นแบบ
เออ
อืม
cool ๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เออเพราะนี่คือ Rocker Driver
อ๋อ
แล้วก็ diver แต่ว่าเนี่ยจะบอกสุดท้ายเลยสำหรับคนที่ดำน้ำนะคะว่า
ครับ
อืมอืม
รู้สึกว่า ถ้าเราอยากไปเที่ยวไหน
อืม
เราจองตั๋วไปเที่ยวได้อย่างป่าเพิ่งกลับจากอเมริกามาอ่ะเราก็จองตั๋วไปเที่ยวไปตามเวลาตาม budget ของเราแต่การที่เราจะลงไปเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ใต้น้ำเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม
เราต้องมีความพยายาม
ครับ
เราต้องมีความตั้งใจกว่าเราที่จะได้ไปสัมผัสมันนะคะ
อืม
มันคือเสน่ห์ของการดำน้ำที่ ต่อให้คุณมีเงินไม่สามารถมีใครยกสิ่งนี้ขึ้นมาให้คุณดูได้คุณดูได้แค่รูป
ต้องลงไปดูเอง
ใช่ค่ะ
เออ
อืม
แต่ถ้าคุณมีเงินคุณอยากไปนิวยอร์กคุณไปได้
ครับ
ค่ะ
แต่
อืม
เออ
ถ้าอยู่ตรงเนี้ยใต้เนี้ยหรือเรือนี้ที่มันเป็นซากใครไม่มีใครยกขึ้นมาให้ได้นอกจากคุณต้องไปดูด้วยตาคุณเอง
ฮะ
ครับ
เออเออแล้วบางวันเนี่ยไม่ใช่สภาพอากาศจะเป็นใจ
ใช่ โอ้
อ่
นะคะ
โหมัน
บางวันนะอยากไปบางคนว่างแค่นี้จะไปมันไปไม่ได้นะคุณ
า อืม
ใช่ค่ะหวาน
หวาน
อืม
ก็เคยเจอวันแบบนั้นบ่อยๆค่ะวันที่
เอาเหรอ เออ
อืม
น้ำเคยเจอแบบมองไม่เห็นเลย
อืม
แต่เราก็สามารถที่จะไปได้ถามว่าอย่างนั้นเนี่ยมัน
อ่า
ก็สมควรที่เราจะมีความหวาดหวั่น
ครับ
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเรามีลูกค้าเรามีนักเรียนมาด้วยเราก็ต้องแบบ
ครับ
เป็นเสาหลักให้กับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
The show must go on
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างบางคนแบบว่าเพิ่งเริ่มไปเล่นอย่างเงี้ยมันมีแบบอาการที่แบบว่าเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ในการเจ็บตัวไหมเช่นเจ็บหูลงไปลึกแค่ไหนมันจะแบบ
อืม อ่าเออจริงจริงจริง
มันจะเกิดเหตุการณ์อันนี้ไหมอะ
มีค่ะมีเขามีสอน Equalize ค่ะ
เออ
การเคลียร์หูจริงๆว่ามันต้องทำตั้งแต่อยู่บน surface ตั้งแต่ยังไม่ลงพอลงไปแล้วเราก็ค่อยๆเคลียร์ถ้าเวลาที่เราเจ็บระหว่างที่เราลงให้เราขยับตัวขึ้นนิดนึง
อืม
อ๋อเราต้องคอยสังเกต
แล้วก็เคลียร์ ทุกอย่างใต้น้ำไปช้าๆ
อืมอืมอืม โอเค
ช้ามากๆคืออยากให้ลองมา
อืม
เคลียร์ยังไงอะอย่างบนเครื่องมันก็ถ้า
สัมผัส
อืม
อยู่บนเครื่องบินมันก็จะไป
อืม
ได้ค่ะได้ค่ะ
บีบอย่างนี้ อ๋อในน้ำก็อย่างนี้ได้อะฮะ
กลืนน้ำลายก็ได้หรืออย่างนี้ได้หมดค่ะ
อ่า ค่อยๆค่อยคือมันต้องเรียนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ต้องลง
อ่า
ใช่ค่ะ
ในทะเลเรียนตั้งแต่ในสระก่อน
แล้ว เราก็ต้องพยายามหาวิธีอย่างเช่นแบบถ้าบางคนมีปัญหาเรื่องหูเวลาเขาลงมาเราก็จะดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อแต่อย่างคุณแจ็คบอกว่าจะอยากให้ที่บ้านไปเรียนดำน้ำเพราะว่าเห็นคุณน้ำหวานบอกไม่มีสัญญาณไป
มาไหมคะ
อืม
บางทีไม่มีสัญญาณนะ
ตรงนั้นมีสัญญาณนะ
ดีครับแฟนผมจะไปเรียนดำน้ำมันดีตรงข้อนี้เลยฮะที่ฟังมาทั้งหมด
โอเคถ้างั้นไปเรีย
ตอนนี้มีแพ็กเกจคู่
นที่โรงเรียนของคุณกวางและน้ำหวานนะฮะย้ำอีกทีติดต่อยังไงนะฮะ
นี่
ค่ะก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะที่ @rockerdiver นะคะ rockerdiver ค่ะ
นะฮะ
ครับ
rockerdiver แล้วก็ในเพจ Facebook นะคะ Instagram ก็มีค่ะแล้วก็ตามใน IG พี่กวางกับหวานก็ได้กวาง AB กับอิสมีหวานค่ะ
เนาะ
ก็ต้องขอขอบคุณน้ำหวานซาซ่ามากวันนี้ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับ
ขอบคุณมากค่ะ
สุด
เรื่องการดำน้ำนี่แบบ inspire มากนะฮะ
happy มาก
ฟังแล้วแบบ
ค่ะ
happy
แล้วก็ขอให้ได้เป็นครูสอนดำน้ำอย่างเร็วที่สุด
ชอบเลย
สาธุค่ะสาธุค่ะ
นะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพิธีกรของเราด้วยนะฮะคุณแจ็คแล้วก็คุณยุ้ยนะฮะ
ขอบคุณมากครับป๋า
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันเราพบกันเป็นประจำนะฮะ
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
Late Night Game ทางช่อง 9 กด 30 ทุกวันจันทร์และอังคารนะครับ สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปพร้อมทั้งอีก4 Channel 8 ช่องทางนะครับเยอะมากฮะ MCOT 9N ช่องป๋าเต็ดแล้วก็ช่อง
โอ้โห เยอะมาก
Main Stand วันจันทร์หน้าเรากลับมาเจอกันนะฮะเฉลิมฉลองกันมันต้องเป็นวันของใครสักคนหนึ่งแหละ
ถูก
ไม่หงก็ผีนะฮะแล้วเจอกันวันจันทร์
โอ้
ใน Late Night Game สำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
คะ
ครับสวัสดีค่รับ